ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตครับได้มีการจัดประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบหก เพื่อที่จะคัดเลือกตัวแทนของจังหวัดนะครับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนห่างไกลยาเสพติดครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้ครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระดับจังหวัด โดยมีนายแพทย์บรรพตปานเคลือบ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนายวายุธรชูจบนะครับเป็น Marketing Brand Head นะครับของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉลอง และก็เยาวชนต้นแบบที่เข้าร่วมกิจกรรม ที่บริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉลอง ต้องบอกว่าการประกวดในครั้งนี้นะครับมีเยาวชนจาก เก้า สถานศึกษาเข้าร่วม สี่สิบสาม คน ในการคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ต แปด คน ไปแข่งขันในระดับภาคใต้ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับ
ทั้งนี้โครงการ To be Number One มุ่งป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชน อายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี โดยเป็นการส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์เสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สำหรับการประกวด To be Number One Idol รุ่นที่ สิบหก นั้นเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนที่มีความสามารถและมีคุณธรรม ได้แสดงศักยภาพของตนเอง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมค่ะ